สวัสดีเชียงใหม่เมื่อคืนหนาวมากหนาวจนหดไปทั้งตัวครับก็วันนี้มา vlog ในยามบรรยากาศยามเช้าครับของการมาซื้อน้ำพริก แล้วก็ตลาดเช้าปิดไปแล้วนะ อันนี้คือตลาดพระเครื่องเมืองสารภีครับนะอยู่ที่สารภี มีเพลงด้วย นะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูน้ำพริกน้ำพริกมีไหมครับ ปิดร้านหรือยังครับเนี่ย
ปิดแล้วเจ้า
ปิดแล้วมาไม่ทันน้ำพริก น้ำพริกข้าวเหนียวข้าวนึ่งอะไรประมาณนั้นอยากกินน้ำพริก
ข้าวเหนียวหมดละค่ะ
อ๋อมีแต่น้ำพริกหมดแล้วขอบคุณครับ มาสายนะตอนนี้ที่เชียงใหม่ 11 โมงโหอากาศเย็นมากนะเย็นจนแบบว่า ได้ใจเลยเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยครับเลยนั่งทำงานยาวเลยครับ ก็ไปดูของกินในตลาดก่อนว่ามีอะไรไหมนะ ก็ตอนนี้นะขออนุญาต vlog ก่อนครับเมื่อคืนมาเจอคุณเบียร์แล้วก็พูดคุยกันนิดหน่อยสังสรรค์นะคุยเรื่องงานวันนี้จะไปถ่ายอะไรบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่องของน้องแป้งแล้วก็น้องเอี้ยง คุณเบียร์ซะมากกว่าผมจะแค่ vlog เฉยๆ นะครับขออนุญาตเดินดูตลาดก่อนเลยครับนะอยากได้น้ำพริกข้าวเหนียว <laughs> ไม่มีน้ำพริกข้าวเหนียวเลยเบิดแล้ว มาช้าตลาดวายแล้วนะครับ
เจ้า อันนี้มันเปิ้นเลิกกันไปหมดแล้วเจ้า
ครับมาสาย
ข้าวเหนียวกันใช่ไหมนะที่อัน
เบิดแล้วปิดแล้ว
ปีแล้วกะ
ครับขอบคุณครับ
เจ้า
ไม่มีแล้วอ๋อตรงนี้มีตรงนี้ น้ำพริก ถั่วเน่าโอ้นางแปงคงยากนะว่าแล้วก็ ปะป้อง ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีเดี๋ยวไปรอกินข้าวดีกว่าก็เดี๋ยว ไปหาคุณเบียร์ครับเดี๋ยวก็ไปกินข้าวกันนะผมจะ vlog ให้ดูนิดหน่อยครับ น้ำพริกบะหมี่เนาะอ๋อมีน้ำพริกอะไรบ้างครับบ้า
น้ำพริกตาแดง
แต่แดงเจ้า
อ๋อครับเอาดีกว่า
น้ำพริกแต่แดง น้ำพริกน้ำผัก
มีข้าวไหมครับ
ข้าวบะหมี่อะเจ้า
น้ำพริกตาแดงถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาทเจ้า
เอากระปุก10 บาทเอาให้กระปุกเดียวก็พอครับ
มันมีกะมันเข้าอ่ะ
ข้าวมันเปลือก
ก่อนมีว่ะ
เอาน้ำพริกติดตัวไว้
ไปเรื่อยๆ
กันเหนียวเลย
แคบหมูเอาก็
ข้าวก็ไม่มีเนาะ หมูพวกนี้พกตังเศษ
จะเข้าไปข้างในอ่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงแล้วคุณ
เข้าเนี่ยมุมเนี่ยสามแยกมุม
ว่า
มีเปลือกเจ้าแถวในนี่สองสามเจ้าแบบ
เนี่ย
คือข้าวพกอะไรได้
เข้า ข้าวนึ่งเออ
ข้าวเหนียว
อ๋อได้ครับ
น้อยก็ขายชิ้นปิ้งขายอย่างเหรอ
ชิ้นปิ้งอ๋อได้ขอบคุณครับต้องเข้าซอยนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ไปเลย
สามแยกเนี่ยพอดีเลย
อ๋ อได้ครับโอเคครับขอบคุณครับนะเดี๋ยวขออนุญาตไปหาอะไรกินก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คือ ตุนเสบียงไว้ก่อนครับกันเหนียวนะ ก็ดูบรรยากาศยามเช้าที่นี่ครับแต่พอดีมาสายไปก็ไม่เป็นไรไว้เจอกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปซื้อข้าวนึ่งให้น้องแป้งก่อนสาวสวยวันนี้นะวันนี้น้องแป้งจะต้องมีล็อกเอ้ยจะต้องถ่ายคลิปแล้วนะตั้งใจว่าจะเอาเรือไปเล่นที่ ในเขื่อนครับแล้วก็ชูชีพน้องแป้งมีหมดแล้วโอ้ผมไม่ชินเส้นทางที่นี่เลย ใครมาเชียงใหม่สารพีน่าจะคุ้นกับเส้นทางต้นสักที่เป็น แถวแถวริมถนนนี่เป็น เส้นทางที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ เขาบอกเข้าซอยนี้นะ แต่ว่าใส่เบลดีกว่ามันเสียงดังครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัย ทางเล็กมากเลย โอ้ใส่เสื้อบุรีรัมย์รู้สึกว่าตัวแบบเบาสบายดีแล้วก็ดูดีมากเลยพอดีเราเป็นหุ่นนักฟุตบอลกันนะอย่างว่านะ แข็งแรงดีบึกอึดอดทนครับ นี่ตลาดนะแต่เขาบอกว่าตรงไปก็เดี๋ยวเจอนะ ก็ทักทายเพื่อนๆที่ตามชม vlog ครับขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่เข้ามาดูประมาณนะ ราวๆ 20,000 โดยเฉลี่ยนะฮะนี่คือผมคิดเองนะที่ต่อคลิปที่เข้ามาดูแต่ถ้าเกิดผมไปต่างประเทศหรือต่างแดนนี่ก็อยู่ประมาณว่า 30,000 เลยได้อยู่บางคนดูก็วนไปก็มีข้าวนึ่งบ่
ฮะ
ข้าวนึ่งอะครับ
ข้าวนึ่ง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ไม่ใช่ ครับร้านไหนลูก
เอ่อ
มี
อ๋อ
อะไรหมูป่ะเนี่ย
มีหมูปิ้งพวกอะไรไหมครับ
มีไงนั่นไงหอมมาแต่ไกล
หมูปิ้งไม่มี
อันนั้นคืออะไรคะ
อันนี้ไส้อั่ว
อ๋อโอเค
อ๋อไส้อั่วก็ได้
จอดรถไหนได้เนี่ย
จอดตรงนี้แป๊บหนึ่งก็ได้แค่ไปซื้อมา
จอดนี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถอยรถตรงนี้เลยครับ โอเคครับ รถหลังแล้วแป้งเราไปดูกันไปถ่ายที่กัน ไปกินอะไรก็ดูเอาเขาทำอะไรอยู่อ่ะนึ่งร้อนๆเลยข้าวเหนียวไอ้นี่มีแล้วน้ำพริกมีแล้ว
เอาข้าวกี่บาท
แป๊บหนึ่งค่ะลงมาถ่ายหน่อยนะถ่ายหน่อยนะคะ
อ๋อ
นี่น้องแป้งได้ข้าวเหนียวนึ่งแล้วสุดยอดเลยนะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนึ่งร้อนๆแล้วก็ น้ำพริกบนรถกันดีกว่า ถูกใจใส่กินไหมน้องแป้ง เฮ้ยแต่ว่าเขานึ่งน่ากินนะเขานึ่งแบบว่าเป็นไอ้นี่นะ เป็นเตาฟืน อ่ะคราวนี้จะตีโค้งไงน้องแป้งถือกล้อง เจ้า ไปหาคนเบียร์ โอ้โหทางมันเล็กมากไม่คิดว่าจะได้เข้ามา เล็กจริงนะแป้งเนาะ แล้วก็มีร้านแบบข้าวนึ่งแบบบ้านๆอย่างนี้อยู่รู้สึกชอบมากเลย นะอยากกินมากครับ พี่ลองชิมข้าวเหนียวหน่อยดิอร่อยไหมเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่า20 บาทเยอะไปเอาออกก็ได้นะไม่คิดเลยว่าจะได้เยอะขนาดนี้ลองดู โอ้โหเยอะมากว่ะ
ชิวหรือว่าไงอ่ะจอดรถค่อยกินก็ได้นะ
ไม่ลองชิมว่าอร่อยจริงไหมอ่ะ ไม่หิวหรอก อร่อยมากไปกินบ้านพี่เบียร์พี่เอี้ยงดีกว่าปะ โอเคแล้วเจอกันครับปะ ก็เดี๋ยวเรามารับ คุณเบียร์นุเอี้ยงนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป พาน้องแป้งไปกาดหลวงใช่ป่ะเอี้ยง
แล้วไปซื้อซุปเมือง
มาก็มาแล้ว
ชิดเมืองเจ้า
หรือไปดูสาวดี
เห็นไหม เฮ้ย
เออ
รีบ vlog ก่อนไงกลัวเอ้ยเดี๋ยวไปเจอนั้นเดี๋ยวน้องแป้งไม่ให้ vlog นะ รีบคุยก่อน
เอาอีตอนอารมณ์ดี มีล็อก
เมื่อคืน vlog ไปสาวเชียร์เบียร์นั่นคือก็น่ารักนะ
ค่ะ
ครับ
น้องๆที่เราเคยมาพูดคุยกันแล้วก็ลุงเสิร์ชก็อะไรก็ดูเราอยู่
น่ารักมากทุกคนเลย
ครับ friendly ครับ
เนาะ
ดูแลเราอย่างดี
ตอนรับดีอืม
ครับ
มีร้านแบบนี้อีกไหมอยากไปในเชียงใหม่
มีค่ะเมียด่าไหมไปร้านเมียด่ายังมาอยู่ไหม
มีไปไหม
เอ้ยร้านมีได้เขาก็ดีนะ
ดี
เออ
ดูมดูม
เออ
ดูไม่รู้วันนี้จะมีหรือเปล่า
เปิดเปิด เมียด่ายังมาอยู่
น่าสนใจอยู่นะ
น่าสนเนาะ
ครับเดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
วันนี้มีมาคุมไม่โดนด่าแล้วมั้ง
วันนี้ตั้งใจว่าจะไปคนเดียวจะพาไปร้านอะไรนะที่เขื่อนแล้วก็จะเอาเรือไปเปิด
เป็นร้านนั่งกินสไตล์บ้านๆเลยครับ แล้วก็อาหารอร่อยครับบรรยากาศดี คิดว่าน้องแป้งกับคุณแน่น่าจะชอบครับ
จัดไป
ค่ะ
มาเชียงใหม่ก็แนวนี้ก็ถ้ามีก็ได้เลยเพราะปกติมาก็จะเจอเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่นี่ไง
อืม
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยถูกใจผมอาจจะถูกใจน้องแป้งหรือเปล่าไม่รู้ไง
อ่า
ก็คั่วกันไป
ค่ะ
แล้วก็คือจะอยู่เชียงใหม่ อีก
สักกั
สักกั๊มหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายอำเภอหรือย้ายไปไหนไม่รู้แต่ว่าถ้าคุณเบียร์น้องเอี้ยงอยู่ก็ไปด้วยกันก็ได้ก็
ค่ะ
ครับ
ยินดี
สักกั
เราผ่านไอ้ถนนที่เป็นเส้น
ต้นยาง
ที่ต้นยางครับผมก็เลยเป็นต้นสักตั้งแต่หัวคลิป
ต้นยางครับ โอ้โห
ที่ในต้นสักตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย
ต้นยางครับต้นยาง
ผิดแล้วต้นยาง
อ้าวเจ้าถิ่นให้ข้อมูลหน่อย
เป็นเส้นต้นยางสารปีเส้นอำเภอเลยเนาะ
แล้วก็อยู่มากว่า100 ปีนะน่าจะถึงเนาะเออ
แต่ละต้นนะใหญ่แล้วก็
อ๋อ
ครับ
อนุรักษ์ไม่ตัดแล้วเนาะ
ครับ
ไม่ตัดนอกจากมันจะล้มเองบ้าง
โอ้
พี่เคยเห็นข่าวไหมที่มันล้มอ่ะ
แบบ ลมมาแรงๆแบบฝนใหญ่ๆอย่างนี้ไงเนาะพี่เนาะ
ก็เสี่ยงนะ
แต่มันก็กันลมได้นะแต่ก็ถ้ามัน
อืม
ล้มมานี่ก็อย่างว่าเนาะ
มีล้มแล้วค่ะ
กี่
ช่วงหน้าฝนน่ะ
แล้วครับ โอ้โห
ยับเลย
อ่าก็อันตรายอยู่นะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวถ้าเกิดมาที่เนี่ยเขาก็จะชอบเส้นนี้เพราะว่ามันจะมีความสวยงามของเส้นต้นยางครับ
อืม
ใช่ใช่คือถ้าต่างชาติชอบผมมองนะ
ครับ ครับ
ผมยังชอบเลยต่างจังหวัด
มันสวยนะ
สวย
มาเงี้ย
มันมีสองข้างทางอย่างนี้เลยอะ
สวยครับ ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆนี่ก็ยังโอ้โหถ่ายคลิปเป็นว่าเล่นเลยช่วงก่อน <laughs> สมัยก่อน
อ๋อ
อ๋อนะครับ
ครับ
ทำคลิปปีนต้นยางจะโดนด่าไหม
เออคนเดิน
โอ้โห
ฮะ
<laughs> ปีนต้นยาง
โอ้โห
ปีนต้นงิ้วดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเขาไม่ให้ขึ้นมาอันนี้เขาเอาผ้าเหลืองกั้นไว้พี่ไม่เห็นนี่
เออ
ค่ะไม่ขึ้น
เป็นสัญลักษณ์คือว่าอะไรอนุรักษ์หรือว่ายังไง
เขามี ศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ
อ๋อมีแบบ
เขาก็อยู่คู่บ้านคู่เมืองมานะ
อ๋อ
ประมาณเนี้ยครับ
ทำพิธีอะไรก็
ทำพิธีเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้
ค่ะ
อื
ยครับ
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
ม
เข้าใจแล้วครับ
สมัยก่อนนะพี่ที่เขาถ่ายรูปไว้อะค่ะปั่นจักรยานกันเต็มเลย
อืม
ชาวบ้านนะคะ
เออเนาะ
อ๋อ
ไม่มีแบบนี้นะคะแล้วก็สวยอะ
อ๋อ คือเมื่อก่อนนี่คือเส้นนี้ก็คือคนปั่นจักรยานแล้วก็
ใช่ มันทะลุกัดหลวงได้ไง
อ๋อ
ที่เราจะไปเนี่ยค่ะ
นะ
สุดยอดนะครั้ง
ขลังนะ
ครับขังแต่ละต้นใหญ่มากครับ
ครั้งครั้ง
แต่ก่อนต้นใหญ่ไหมในรูปที่น้องเอี้ยงดูอ่ะ
ใหญ่ค่ะมันจะน้อยกว่านี้ครึ่งหนึ่ง
มันก็เหมือนอย่างนี้เนาะ
ก็ใหญ่อยู่เงี้ยโอ้โหแล้วคิดดูตั้งแต่รุ่นนั้นมารุ่นนี้ก็คือยังใหญ่อย่างนี้อยู่เลยนะโอ้โหอย่างเงี้ยเบล
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ที่ต้องไปดู ในเว็บ
ตรงนี้อ๋อ
เลอร์อ่ะ มันขลังจริงแหละ
ตรงนี้อำเภอสารปี
โอ้นี่
อ๋อ
ตอนเย็นก็จะมีขายกับข้าวนี่เต็
อ๋อ
ม
เรากลับมาพอดีเลยกันเนาะ
พอดีเลยค่ะ มีปิวอ่องด้วยของโปรดพี่
อ๋อปูอ่องปูอ่องไข่ปูอ่องนี่เนาะ
อ๋อมันอร่อย ใช่
อร่อย
ปูอ่อง
คลิปนี้ไม่มีสาวเลยไม่ว่ากันนะเดี๋ยวคลิปเย็นเดี๋ยว
มีสิสองคนก่อน
เนาะ
สาวแป้งกับแม่เท่าเอี้ยง
ใจเย็น
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวช่วงเย็นนี้เดี๋ยวไปนะคุณเบียร์
ตอนเย็นจัดให้ ไปไหนนะเดี๋ยวคิดให้ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆตาสว่างอีกรอบหนึ่ง
<laughs> แสบตาเลยนะ
แน่นอน
เอาแบบแสบตาเลยนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวน้องแป้งถึง10 นาทียังดูดิ
2 นาทีเอง
รวมๆเมื่อกี้ได้อยู่มั้ง
ได้แล้วเยอะแล้วเกินแล้ว
นะก็ไม่ถึง10 นาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตอนเย็นดีกว่าตอนเย็นเดี๋ยวคือจะขอ vlog จัดยาวหน่อยแต่จะให้น้องเอี้ยงพาไปร้านที่แหลมๆ
แหลมเลยเหรอ
จริงๆอ่ะไอ้ร้านไส้ย่างอ่ะโอ้โหแหลมมาก
แรมครับแรม
แต่ว่าเพลงมันดังอะนะ
ใช่
คือมันแหลมทุกร้านแหละเดินไปนี่คือ นะมาเชียงใหม่ต้องแนวนี้เลย
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
นะถ้าไม่มาไม่งั้นมาไม่ถึง
อาหารอร่อยแล้วก็แสบตาอย่างเงี้ยครับ
เออ
โดนแฟดโดนเปิดไป แสบตามาก
โอเคทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศที่เป็นถนนต้นยางแล้วเราก็จะปิดทริปแล้วก็ไปตามต่อช่องน้องแป้งคุณเบียร์แล้วก็น้องเอี้ยงแล้วกันนะเพราะว่าทุกคนจะมีทริป
ครับ
การถ่ายอาหารอะไรเงี้ยก็คือไปในคลิปของแต่ละคนไปนะของผมก็ประมาณว่าเป็นแค่ vlog นะส่วนเรื่องของแน่ทัวร์นี่คือ ก็จะมีแค่ลาวแล้วก็เมืองกาญแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าเชียงตุงจบแล้ว น่าจะเข้านะส่วนน้องแป้งนี่คือจบแล้วไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าคิดว่าน่าจะนะบอกก่อนน่าจะนะบัตรประชาชนจะไม่มีเลยน่าจะ <laughs> ติดตามชมครับโอเคไปแล้วน้องแป้ง หน่อยคุณเบียร์ตัวนี้สวยมากแต่สวยจริงนะคือต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นเลยดู
ครับ ครับ
ใครที่อยู่ต่างจังหวัดจะมาเที่ยว
โอ้
อืม
ที่เชียงใหม่ก็มาได้ครับนะอยากให้น้องเอี้ยงคุณเบียร์พาเที่ยวก็วันละ 2,000
จัดมาค่ะ
โอ้โห ไม่ถึงขนาดนั้น
นัดมาก่อน
นั่นมาก่อน
ขอเลี้ยงข้าวแล้วพอโอ้ยไม่ใช่
เออ
เลี้ยงเหล้าหรือเลี้ยงข้าว
เหล้าไม่ใช่
เดี๋ยวน้องเอี้ยงจะพาไปแสบตา
เหล้าขาวเหล้าขาว
แสบตาแบบไหนดีคะ
พี่เบียร์กินเหล้าขาวเป็น
ผมไม่ค่อยเป็นแล้วตอนนี้
แสบตาแบบนั้นแหละ
กินได้แต่นะ
<laughs> น้ำสี
เขยลาว
น้ำชา
เหลืองๆอ่ะ
เบย
ไม่ลาวแต่สวยจริงสวย
โอ้ตรงนี้สวยจังเลย
สวยสวยใช่ไหมสวย
แล้วมันเข้ามาในถนนไงถ้าดูดีๆเห็นไหม
ครับ
นี่เห็นปะ
มันเลยขอบฟุตบาทมาแล้วอะ
มันตรงแบบ
อืม
นี้เลย
สวยสวยนี่ไฮไลท์เลย
วันอาทิตย์ก็จะมีตลาดตรงนี้ด้วยช่วงบ่าย
อ๋อ อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอ๊ะ อันนี้ขายเล็กๆ
ไม่ใช่อันข้างในอะ โรง
โรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียนโอ้ทำไมใหญ่จังเลยอะ
เรียนฟรีทุกวัน
ไฮไลท์เลยฮะ
โอ้โหนี่โอ้โ
โอ้โห
โอ
ห
โอ้ลุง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 ใจเย็น
้ คุณลุง
ชิวไปหน่อยนะลุง
เราจะหลบซ้ายก็ไม่ได้ครับต้นยางใหญ่มาก
คุณลุง ทำไมทำอย่างนี้
เดี๋ยวมามองเราอีก
เออนะเดี๋ยวไปให้สุดเลยให้สุดเลยใกล้สุดยังคุณเบียร์
ไปแล้วนะ
ยัง
ยังครับยัง
โอ
โอ้
้
มีทั้งหมดกี่ต้นจะถามเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
5,559 ต้น
จริงเปล่า
ใช่เหรอ
เดาเอา
เอามั่วแล้วเดี๋ยวจะโดนเขาด่าอันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลครับ
เวอร์
มุกมุกมุก
มีกี่ต้นไม่รู้ครับแต่รู้ว่ามันเยอะมากก็ประมาณผมเดานะ
ครับ ครับ
ร้อยน่าจะร้อยอ่ะ
ร้อยกว่าต้นเนาะ
โอ้เส้นทางยาวขนาดนี้
ตีไปคู่อ่ะคู่ละสองน่าจะประมาณเป็นร้อยอ่ะ
ครับ น่าจะเกินครับเกินครับข้างหน้าเพราะว่ายาวเลยเกินครับ
เกินมั้ง เนาะพี่เนาะเป็นพันมั้ง
ใช่เกินเกิน
เกินนะเพราะว่ามันติดติดกันเป็นแถวเลยเนาะ
ไปทางนู้นอีกนะหลัง ไปข้างหลังเรา
ตรงที่เราไปเออเนี่ย
ลูกลำพูนอีกนะ
อ๋อ อ๋อถนนลำพูนก็เป็นอย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้เลย
โอ้โหสุดยอดมากถ้าก่อนใครมาปลูกไว้อยากจะรู้จริงๆอ่ะ
ครับ
มาเนาะ
เนาะ
ต้องไป
เป็นน่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นคนที่ปลูกไว้เพื่อกรีดยางนะแต่ครั้งเนี้ย
เพราะถ้าเอาสมัย คุณตาพี่แน่มาปลูกไว้
โอ้ย
สมัยที่เกิดอ่ะ
เออยังไม่เกิดเลยมั้ง
สมัยเป็นใครอยู่อ่ะ
นั่น
อืม
นี่
อยู่ในท้องไง
<laughs> แต่เยอะมากเลยคงเป็นสวนยางจริงนะคะเนี่ยคงมีการเอามาปรับทำถนนเวรคืนอะไรก็ว่าไปตามนั้น
ครับ มาซื้อบ้านพักตากอากาศแถวนี้ได้นะครับ
แล้ว
เดี๋ยวเล็งให้เดี๋ยวเล็งไว้ให้เอากี่ล้านดีคะ
อืม อ่า
ว่าตรงนี้สวยนะ
เดี๋ยว ยังไม่ถึงร้านเลยทุกวันนี้ สวยสวย
ต่ออีกไหม
หลุดนี่เอาแค่แยกไฟแดงพอ
ไฟแดง
ยังไฟแดงครับเดี๋ยวที่ถึงแล้ว
จบแล้ว
ไฟแดง
อืม
อ่ะโอเค
ข้างบนมันสวยดิ
เดี๋ยวจบแยกไฟแดงเราจะไปกันนะครับนะไปชมคลิปอย่างที่บอกนะเพื่อนๆเราที่ติดตามกันใน YouTube ครับนะ เราจะมีช่องที่เราไป collab กันบ่อยมากมีไม่กี่ช่องนะก็มีคลาสสิกนุพี่แงแซแคะ
อ่ะเงี้ยเซแค่
พี่นาลี
แค่แค่แค่
เลยแค่เซเงี้ย
แค่แทงแงะเออชอบเรียกเขาผิดอยู่เรื่อยเลย แล้วก็จะมีใครโคลุงเด่นประมาณนี้แหละหลักๆนะที่ไปบ่อยหน่อยก็ติดตามชมทุกช่องด้วยแล้วกันนะ อ่ะโอเคไปแล้วน้องแป้งครับ รถจอดพอดี